สวัสดีครับเช้านี้มารื้อโต๊ะนะครับผมเอาไว้นั่งทำโมเดลนะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะคือ ตอนนี้เหมือนกับแบบว่าเรา เนี่ย ทำเฮียจะต้องทำสี งานประกวดนะไม่รู้จะทันหรือเปล่าก็เลยแบบทำตอนคืนที่ออฟฟิศบ้างที่บ้านบ้างนะครับผมแล้วก็ที่ออฟฟิศนะที่ทำงานนะมีตู้พ่นซึ่งจริงๆของทุกคนก็เคยเห็นแล้วล่ะแต่คือว่า มันรกแล้วก็มาจัดระเบียบใหม่เพราะอาจจะต้องรีวิวที่นี่ทำสีที่นี่อะไรหลายๆอย่างแล้วก็โปรเจกต์ใหม่นะในการทำ อะไรนะโยงเขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยสครับ เจลนะครับเป็นเนื้อเจลสำหรับ เช็ดมือระหว่างทำสีนะล้างมือถ้าปกติแล้วเราใช้ทินเนอร์ก็คือเหมือนกับแบบ มันสากมือมันแสบมือแล้วเฮียก็เลยคิดมาเป็น2สูตรนะครับสูตรธรรมดากับสูตร heavy ก็คือว่าขัด แรงๆนะครับผมแล้วก็ เนี่ยดูดิ หมดไปเท่าไหร่กับของนะก็คือว่าอยากทำให้ทุกคนได้แบบทำออกได้ใช้แต่ของดีๆนะครับผมนี่แล้วก็มาจัดเนี่ยของรกไปหมดบอกได้เลยว่ารกสุดๆนะครับผม วันนี้เป็นวันจันทร์ด้วยนะเอาเป็นว่าขอนั่งทำแล้วมันมีของมาส่งไอ้พวกชั้นสีแหละของน้องแม็กนะจากเพจอาณาจักรนะเขาส่งมาให้เฮียใช้แล้วก็รีวิวให้ด้วยเดี๋ยวเราจะลองดูนะอาจจะเป็นพรุ่งนี้มั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะเนี่ยใครมีปัญหาที่เก็บกับพวกพันลายนะครับผมเนี่ย ฝาเขียวนะตัวเชื่อมนะฮะ X20 แล้วอุปกรณ์จริงๆแล้วอุปกรณ์ที่วางของสำหรับการทำโมเดลอ่ะมันก็จุกกระจิกมันต้องมีชั้นของมันนะไม่ว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่นะเนี่ยบางทีแบบฐานเนี่ยสำหรับใส่หุ่นยนต์เนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะ บางทีเนี่ยซื้อมาก็ไม่เคยเก็บเนี่ยดูดิอุ้ย นะแม่เหล็กเห็นปะแม่เหล็กหล่นแล้วนะเอาไว้ติดกับหุ่นนะครับผมนะฮะบางทีแม่เหล็กที่เราต้องใช้อ่ะคือมันเหมือนกับแบบว่ามี หลายขนาดนะครับ ก็ต้องเลือกใช้เพราะบางทีหุ่นเราตัวเล็ก ไอ้พวกที่เดินลายพวกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเฮียขอจัดแจง ทำก่อนละกันช่วงนี้ก็ ยุ่งยุ่ง ทำตัวเหมือนจะยุ่งแต่จริงๆมันก็ไม่ได้ยุ่งมากคือคนเราถ้าบอกว่ามีเวลา ไม่มีเวลา ถ้าบริหารดีๆไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่มันมีเวลาหมดแหละอยู่ที่เราขี้เกียจนะเฮียส่วนใหญ่จะขี้เกียจนะครับผมเพราะบางทีถ้าเกิดเราทำอย่างบางทีทำคลิปเงี้ยถ้าเกิดเราทำได้ทุกวันมันก็จะติดเป็นนิสัยแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรา ขี้เกียจไปแล้วเราก็ เดี๋ยวค่อยทำต่อเดี๋ยวค่อยทำต่ออะไรประมาณเนี้ยนะครับผมดูดิถุงเท้าก็ยังอยู่ในนี้ด้วยนะเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งแล้วกันช่วงนี้เฮียยุ่งมาก นะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่าจากงานแข่งกลับมาแล้วก็คงจะต้อง มานั่งทำรีวิวให้มันเต็มระบบมากกว่านี้นะครับผมไปแล้ววันนี้ bye bye สวัสดีครับ
Tomorrow.
สวัสดีครับผม สวัสดีแต่เช้านะมีของมาส่งนะ แกะดูมีร้าน หนึ่งคือจริงๆแล้วเป็นผู้ผลิตนะซึ่งเป็นผู้ผลิตไอตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ 3D Print นะเขาทำ product ขึ้นมานี่ เห็นไหม นี่ที่ใส่ เป็นชั้นวางสีแล้วกันคือความเจ๋งของมันอะคือมันวางกับโต๊ะก็ได้แล้วก็แขวนกับตัว pegboard ได้นะแต่คือว่าเฮียก็เอามาให้ดูก่อนเพราะว่าสีชั้นสีเนี่ยอยู่ที่บ้านนะครับผมนะฮะนี่มันจะเป็นแบบนี้นะชั้นของมันเนี่ยทำดีไซน์ของมันสวยเดี๋ยวเฮียจะไปรีวิวที่บ้านอีกทีเนี่ยงาน 3D ของเขาทำดีมากนะจริงๆวางไว้กับโต๊ะอย่างนี้ก็ได้แล้วก็ใช้สีพวกสี พวกวาเลโฮพวกAK อย่างเงี้ยชั้นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย เยอะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25ชั้นนะแล้วก็ตรงนี้ นี่เป็นไงมีนี่ด้วยแล้วจริงๆแล้วเนี่ยและตัวเนี้ยเขาก็ให้ที่ยึดนะไปใส่แล้วก็ไปแขวนกับตัว pegboard ได้ดีเฮียไปดูงาน 3D เขาดูเจ๋งดีอะดูดิ แบบนี้นะเขาส่งสีดำกับสีขาวมานะครับผม นี่เดี๋ยวกลับไปบ้านนะ ไปใส่ดูจริงๆใครที่แบบหาชั้นวางเงี้ยอันเนี้ยมันก็จะเป็นดีไซน์สวยๆแบบนี้แล้วก็เป็น 3D ดูไม่ออกเลยว่าเป็นปรินเตอร์นะครับผมนะฮะเนี่ยงานเนี้ยบมากเจ๋งมากจ้าบมากนะขอบคุณมากนะครับผมเดี๋ยวเฮียจะแปะลิงก์ร้านเขานะครับผม นี่ อาณาจักรนะครับผมเดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงดูแล้วน่าจะแบบขายส่งต่างประเทศได้นะครับงานดี เดี๋ยวไปดูที่บ้านใส่สีให้ดูที่นี่ไม่มีสีไงก็เลยแบบ ขวดสีที่นี่ไม่มีเลยนะเดี๋ยวไปโชว์อีกทีหนึ่งที่บ้านเย็นๆนี้คืนนี้เจอกัน
A few moments later.
กลับมาแล้วนะครับผมนะนี่นั่งทำไอ้นี่ไปนะ เฮียให้ดูก่อน นี่ไอ้ตัว นี่ นะเป็นไง ดูดีไหมนะกับนี่เลยนะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันตั้งกับพื้นได้ตอนแรกมาสีเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะเฮียก็เอาสีมาใส่ คือข้อดีมันตั้งพื้นได้แล้วก็แขวนไอ้ตัว pegboard ได้ที่เฮียให้ดูนะฮะอันนี้อาณาจักรนะขอบคุณมากเลยมีสีดำกับสีขาวแล้วก็มีลิ้นชักน่ารักน่ารักนะใส่ของได้แขวนได้แบบนี้นะฮะนี่ใส่ช่องหนึ่งเนี่ยก็ใช้ได้เยอะเลยนะเฮียก็มาเรียงนะโต๊ะทำงานเฮียเนี่ยมันรกมากเลยตรงเนี้ย นะ ก็เลย มาจัดเอาสีขึ้นจริงๆแล้วเราจะต่อขึ้นไปอีกเยอะมากก็ได้นะจริงๆเฮีย <coughs> มีสีเนี่ยเยอะแล้วก็ ใส่ได้ถามว่าใส่อะไรได้บ้างนี่อย่างเงี้ยเฮียเอามาใส่ให้ดูนะอย่างสีไทโทนเนี่ยเห็นไหม สีไทโทนก็ใส่ได้นะ สี วาเลโฮก็ใส่ได้ สี AK นะมีสี AK เนี่ย ใส่ได้นะครับผม มีหมดอะ AK ก็มีนะประมาณนี้นะอันเนี้ยดีมากเลยถ้าใครสนใจนะไปลองดูนะที่ในเพจอาณาจักรนะครับผมนะฮะ เจ๋งมากนะครับชอบชอบชอบเลยนะแบบไม่ต้องมาวางกับพื้นอะไรประมาณนี้นะฮะตอนนี้เฮียก็ นั่ง ทำ คือตอนนี้รีวิวของเยอะนะของแบบกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกอย่างเงี้ยก็แล้วก็ต้อง ทำงานประกวดด้วยโอ้โหช่วงนี้ นอนตีสี่ตีห้า ก็เหมือนเดิมอะหลังจากประกวดมาแล้วก็กลับมาทำแบบนี้เหมือนเดิมแต่คือคิดว่าตั้งใจทำอันนี้มันมีเวลาพอสมควรมันมีเวลาอีก 2-3 เดือนน่ะก็จริงแต่คือว่า ตัวนี้มันเป็นตัวใหญ่เหมือนเดิมแล้วก็ทำให้มันเยอะนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครสนใจก็ นะ อาณาจักรที่เฮีย ขึ้นรูป ชื่อร้านเขาให้นะ Facebook นะประมาณนี้คืนนี้นั่งทำก่อนนะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนั่งฟัง The Ghost ต่อดีกว่านะครับไปบ๊ายบาย สวัสดีครับเช้านี้มารื้อโต๊ะนะครับผมเอาไว้นั่งทำโมเดลนะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะคือ ตอนนี้เหมือนกับแบบว่าเรา เนี่ย ทำเฮียจะต้องทำสี งานประกวดนะไม่รู้จะทันหรือเปล่าก็เลยแบบทำตอนคืนที่ออฟฟิศบ้างที่บ้านบ้างนะครับผมแล้วก็ที่ออฟฟิศนะที่ทำงานนะมีตู้พ่นซึ่งจริงๆของทุกคนก็เคยเห็นแล้วล่ะแต่คือว่า มันรกแล้วก็มาจัดระเบียบใหม่เพราะอาจจะต้องรีวิวที่นี่ทำสีที่นี่อะไรหลายๆอย่างแล้วก็โปรเจกต์ใหม่นะในการทำ อะไรนะโย่งเขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยสครับ เจลนะครับเป็นเนื้อเจลสำหรับ เช็ดมือระหว่างทำสีนะล้างมือถ้าปกติแล้วเราใช้ทินเนอร์ก็คือเหมือนกับแบบ มันสากมือมันแสบมือแล้วเฮียก็เลยคิดมาเป็น2สูตรนะครับสูตรธรรมดากับสูตร heavy ก็คือว่าขัด แรงๆนะครับผมแล้วก็ เนี่ยดูดิ หมดไปเท่าไหร่กับของนะก็คือว่าอยากทำให้ทุกคนได้แบบทำออกได้ใช้แต่ของดีๆนะครับผมนี่แล้วก็มาจัดเนี่ยของรกไปหมดบอกได้เลยว่ารกสุดๆนะครับผม วันนี้เป็นวันจันทร์ด้วยนะเอาเป็นว่าขอนั่งทำแล้วมันมีของมาส่งไอ้พวกชั้นสีแหละของน้อง แม็กนะจากเพจอาณาจักรนะเขาส่งมาให้เฮียใช้แล้วก็รีวิวให้ด้วยเดี๋ยวเราจะลองดูนะอาจจะเป็นพรุ่งนี้มั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะเนี่ยใครมีปัญหาที่เก็บกับพวกพันลายนะครับผมเนี่ย ฝาเขียวนะตัวเชื่อมนะฮะ X20 แล้วอุปกรณ์จริงๆแล้วอุปกรณ์ที่วางของสำหรับการทำโมเดลอ่ะมันก็จุกกระจิกมันต้องมีชั้นของมันนะไม่ว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่นะเนี่ยบางทีแบบฐานเนี่ยสำหรับใส่หุ่นยนต์เนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะ บางทีเนี่ยซื้อมาก็ไม่เคยเก็บเนี่ยดูดิอุ้ย นะแม่เหล็กเห็นปะแม่เหล็กหล่นแล้วนะเอาไว้ติดกับหุ่นนะครับผมนะฮะบางทีแม่เหล็กที่เราต้องใช้อ่ะคือมันเหมือนกับแบบว่ามี หลายขนาดนะครับ ก็ต้องเลือกใช้เพราะบางทีหุ่นเราตัวเล็ก ไอ้พวกที่เดินลายพวกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเฮียขอจัดแจง ทำก่อนละกันช่วงนี้ก็ ยุ่งยุ่ง ทำตัวเหมือนจะยุ่งแต่จริงๆมันก็ไม่ได้ยุ่งมากคือคนเราถ้าบอกว่ามีเวลา ไม่มีเวลา ถ้าบริหารดีๆไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่มันมีเวลาหมดแหละอยู่ที่เราขี้เกียจนะเฮียส่วนใหญ่จะขี้เกียจนะครับผมเพราะบางทีถ้าเกิดเราทำอย่างบางทีทำคลิปเงี้ยถ้าเกิดเราทำได้ทุกวันมันก็จะติดเป็นนิสัยแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรา ขี้เกียจไปแล้วเราก็ เดี๋ยวค่อยทำต่อเดี๋ยวค่อยทำต่ออะไรประมาณเนี้ยนะครับผมดูดิถุงเท้าก็ยังอยู่ในนี้เด้อนะเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งแล้วกันช่วงนี้เฮียยุ่งมาก นะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่าจากงานแข่งกลับมาแล้วก็คงจะต้อง มานั่งทำรีวิวให้มันเต็มระบบมากกว่านี้นะครับผมไปแล้ววันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
Tomorrow.
สวัสดีครับผม สวัสดีแต่เช้านะมีของมาส่งนะ แกะดูมีร้าน หนึ่งคือจริงๆแล้วเป็นผู้ผลิตนะซึ่งเป็นผู้ผลิตไอตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ 3D Print นะเขาทำ product ขึ้นมานี่ เห็นไหม นี่ที่ใส่ เป็นชั้นวางสีแล้วกันคือความเจ๋งของมันอะคือมันวางกับโต๊ะก็ได้แล้วก็แขวนกับตัว pegboard ได้นะแต่คือว่าเฮียก็เอามาให้ดูก่อนเพราะว่าสีชั้นสีเนี่ยอยู่ที่บ้านนะครับผมนะฮะนี่มันจะเป็นแบบนี้นะชั้นของมันเนี่ยทำดีไซน์ของมันสวยเดี๋ยวเฮียจะไปรีวิวที่บ้านทีเนี่ยงาน 3D ของเขาทำดีมากนะจริงๆวางไว้กับโต๊ะอย่างนี้ก็ได้แล้วก็ใช้สีพวกสี พวกวาเลโฮพวกAK อย่างเงี้ยชั้นหนึ่ง1 2 3 4 5เนี่ย เยอะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25ชั้นนะแล้วก็ตรงนี้ นี่ นี่เป็นไงมีนี่ด้วย และจริงๆแล้วเนี่ย และตัวเนี้ยเขาก็ให้ที่ยึดนะไปใส่แล้วก็ไปแขวนกับตัว pegboard ได้ดีเฮียไปดูงาน 3D เขาดูเจ๋งดีอะดูดิ แบบนี้นะเขาส่งสีดำกับสีขาวมานะครับผม นี่เดี๋ยวกลับไปบ้านนะ ไปใส่ดู จริงๆ ใครที่แบบหาชั้นวางเงี้ย อันเนี้ยมันก็จะเป็นดีไซน์สวยๆ แบบนี้ แล้วก็เป็น 3D ดูไม่ออกเลยว่าเป็นปรินเตอร์นะครับผมนะฮะเนี่ยงานเนี้ยบมากเจ๋งมากจ้าบมากนะขอบคุณมากนะครับผม เดี๋ยวเฮียจะแปะลิงก์ร้านเขานะครับผม นี่ อาณาจักรนะครับผมเดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไง ดูแล้วน่าจะแบบขายส่งต่างประเทศได้นะครับ งานดี เดี๋ยวไปดูที่บ้าน ใส่สีให้ดูที่นี่ไม่มีสีไง ก็เลยแบบ ขวดสีที่นี่ไม่มีเลยนะ เดี๋ยวไปโชว์อีกทีหนึ่งที่บ้าน เย็นๆนี้คืนนี้เจอกัน
A few moments later.
กลับมาแล้วนะครับผมนะ นี่นั่งทำไอ้นี่ไปนะ เฮียให้ดูก่อน นี่ ไอ้ตัว นี่ นะ เป็นไง ดูดีไหมนะ กับนี่เลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันตั้งกับพื้นได้ ตอนแรกมาสีเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ เฮียก็เอาสีมาใส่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  คือข้อดีมันตั้งพื้นได้ แล้วก็แขวนไอ้ตัว pegboard ได้ที่เฮียให้ดูอะนะฮะ อันนี้อาณาจักรนะ ขอบคุณมากเลยมีสีดำกับสีขาว แล้วก็มีลิ้นชักน่ารักน่ารักนะใส่ของได้ แขวนได้แบบนี้นะฮะนี่ใส่ช่องหนึ่งเนี่ยก็ใช้ได้เยอะเลยนะเฮียก็มาเรียงนะโต๊ะทำงานเฮียเนี่ยมันรกมากเลยตรงเนี้ย นะ ก็เลย มาจัดเอาสีขึ้น จริง ๆ แล้วเราจะต่อขึ้นไปเยอะมากก็ได้นะ จริงๆเฮีย <coughs> มีสีเนี่ยเยอะแล้วก็ ใส่ได้ ถามว่าใส่อะไรได้บ้างนี่อย่างเงี้ยเฮียเอามาใส่ให้ดูนะ อย่างสีไทโทนเนี่ยเห็นไหม สีไทโทนก็ใส่ได้นะ สี วาเลโฮก็ใส่ได้ สี AK นะมีสี AK เนี่ย ใส่ได้นะครับผม มีหมดอะ AK ก็มีนะประมาณนี้นะ อันเนี้ยดีมากเลยถ้าใครสนใจนะ ไปลองดูนะ ที่ในเพจอาณาจักรนะครับผมนะฮะ เจ๋งมากนะครับ ชอบชอบชอบเลยนะ แบบไม่ต้องมาวางกับพื้นอะไรประมาณนี้นะฮะตอนนี้เฮียก็ นั่ง ทำ คือตอนนี้รีวิวของเยอะนะของแบบกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกอย่างเงี้ยก็แล้วก็ต้อง ทำงานประกวดด้วยโอ้โหช่วงนี้ นอนตีสี่ตีห้า ก็เหมือนเดิมอะหลังจากประกวดมาแล้วก็กลับมาทำแบบนี้เหมือนเดิมแต่คือคิดว่าตั้งใจทำอันนี้มันมีเวลาพอสมควรมันมีเวลาอีก 2-3 เดือนอะก็จริงแต่คือว่า ตัวนี้มันเป็นตัวใหญ่เหมือนเดิมแล้วก็ทำให้มันเยอะนะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครสนใจก็ นะ อาณาจักรที่เฮีย ขึ้นรูป ชื่อร้านเขาให้นะ Facebook นะประมาณนี้คืนนี้นั่งทำก่อนนะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนั่งฟัง The Ghost ต่อดีกว่านะครับไปบ๊ายบาย
Tomorrow.
สวัสดีครับทุกคนนะเมื่อคืนเล่นไอ้นั่นนะไอตัว ใส่สีอ่ะนี่วันนี้มาที่ร้านนะเฮียมานั่งลือไปมาเจอตัวนี้คือแบบว่า แม่งเป็นตัวที่เฮียชอบมากใครชอบมั่งตัวนี้นะคืออยู่ในรู้สึกว่าอยู่ในฮาร์ทเวย์หรืออะไรประมาณนี้นะหรือคุณรุ้จะไม่ได้แต่คือว่าแบบดูดีไซน์ของมันดิ นะมีเส้นมีสีมีรายละเอียดดีนะและอย่างอ่ะเฮียชอบดีไซน์หุ่นมันดูปีกหลังดิ เนี่ยดูดิ คือแบบ รอจัดอะนะคิดว่า ก็เลยแบบว่าจะเอาถ้าเกิดว่างๆนะคือตอนนี้ไม่ว่างคือ ก็เลยตอนแรกจะเอามันไปเก็บไว้ในกล่องแต่ปรากฏว่า เดี๋ยวจะแยกออกมาไว้ทำสีดูว่าส่วนสัตว์ของมันอะ เวลาทำสีเนี่ยดีไซน์ของมันอะในว่าอกหรือเอวหรือหัวหรือตัวหรือแม้กระทั่งปีกหลังแขนขาเนี่ยมันสมส่วนมากๆนะแล้วมันแยกสีดีถึงสีมันจะออกมาเป็นแค่2สีนะแต่ถ้าเกิดเราแบบดีไซน์ทำสีใหม่เฮียอยากทำเป็นสีแบบสีเขียวแต่คือสีนี้มันก็สวยแล้วมันตัดแดงขีบแดงนะเป็นไง โคตรเท่คือชอบจริงๆอ่ะไอตัวนี้นะ สุดๆอ่ะก็เลยแบบเดี๋ยวลองดูแล้วกันแล้วเดี๋ยวเผื่อไปหาดีคอของมันว่าเป็นไงนะไม่ต้องแบบเดินลายเพิ่มอะไรอาจจะเดินแหละก็เดินเท่ๆแปะพาเพจก็ยังไม่ต้องแปะนะคือรายละเอียดมันดีอยู่แล้วแค่แยกสีดีๆเนี่ยผมบอกเลยโคตรจ๋าบนะตัวนี้นะประมาณนี้ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวจะรีบประกอบมีตัวทอกีดมาส่งนะเดี๋ยวจะรีบประกอบทอกีด ไอตัวใหญ่ๆอ่ะของจีนอ่ะเดี๋ยวจะรีบประกอบเลยของเก่าก็เสร็จหมดแล้วล่ะแต่คือว่าเดี๋ยว ไล่ รีวิว rx78 RG เขาก็รีวิวกันไปหมดแล้วแล้วก็ไอตัว Nightingale ของ ค่ายจีนอ่ะประกอบเสร็จแล้วก็ยังแบบ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะแล้วก็เดี๋ยวจะรีบประกอบทอกีดดูดิว่าทอกีดเป็นไงแต่อาจจะรีวิวนั้นเสร็จก็ทอกีดก็ประมาณสิ้นเดือนพอดีนะน่าจะเสร็จนะไปดีกว่านะเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบายใครชอบตัวนี้คุยกันได้นะครับผมเฮียชอบมาก อยากให้มีตัวใหญ่ๆไปดีกว่า
สนับสนุนโดย Pro Model Shop ในแอปส้ม ร้านขายอุปกรณ์ทำโมเดลสำหรับสายประกอบกันพา และ custom กันพาคนไหน ที่ต้องการอุปกรณ์แปลกๆ ดี มีคุณภาพจากแบรนด์ต่างประเทศ ทั้งคีมตัด มีดเดินลาย airbrush รวมไปถึงสีชนิดต่างๆ Pro Model พร้อมให้บริการช็อปเลยทาง Shopee Pro Models และติดตามข่าวสารทาง Facebook Phantom Pro Model and Color กำลังเติมสต็อกหุ่นเพิ่มเรื่อยๆนะครับ